สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า อ่ะต่อไปจะเป็นbaro นะฮะในวันที่ 11 เดือน 4 ปี 6 เอ้ย 68ปี 68ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อะไรวะเนี่ย
BaroKi'teer
Prisma Arrow อันนี้เป็น
your service.
skin ใช่ไหม skin อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวดูทีละอย่างเลยนะฮะ อันนี้ Prisma Arrow เป็น skin นะฮะ skin ธนูนะ มันจะเอาไว้ใส่กับธนูที่มี skin เอ้ยที่มีลูกเอา skin ไปใส่ธนูที่มีลูกเท่านั้น อันต่อมาเป็นไซแอนดาน่า กรอบระดับหลังนะฮะ สีตรงนี้ก็เปลี่ยนตามสี Energy ไม่ดิต้องบอกว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีได้ว่างั้นดีกว่า นี่อะไร Ember Emblem Prisma Lotus Emblem ติดข้างแขน อันต่อมาเป็น Prisma Lotus ที่เป็น sigil ติดอก Prisma Nobilis ติดแขนนะฮะ เกาะไหล่เกาะไหล่ อ่ะ Prisma Sigil ก็เป็น sigil ติดอกอีกลายหนึ่ง อ่ะต่อมาเป็นแซนดาน่าอูรูเหรออูรู อันนี้ยาวนะ เหมือนผ้าพันคอ อันต่อมาเป็นแซนดาน่า ยามาโกะ Prisma Tag อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างหน้านี่ sigil Prisma Bloom Sigil Lotus Bloom Sigil อันนี้ก็โลตัสอีกแบบหนึ่งเป็น sigil เหมือนกัน อันนี้เกาะไหล่ของ Sentinel เกาะปีกแล้วกันไม่ใช่ไหล่ดิ ส่วน wing นะฮะ แล้วก็ส่วนหางแบบ Prisma อันนี้ส่วนหัว อันต่อมาเป็นเกราะหมานะฮะ เกราะคูโบนะ เปลี่ยนหมาให้เป็นแรด อันต่อมาเป็นเกราะช่วงอก เกราะแขน
เหนียว
ขอบคุณการต่อซับ 13 เดือนจากคุณจิรนัทด้วยฮะ เกราะแขนนะฮะ อันต่อมาเป็นเกราะขา อันนี้ของเมซ่าจะบังนิดนึงนะ จะเป็นประมาณนี้ เกราะอกอีกเซตหนึ่ง เกาะแขนอีกเซตหนึ่งนะฮะ อันนี้ข้างเดียวนะนี่อีกข้างอยู่นี่ บางชิ้นมันจะเป็นแบบซื้อทีละข้างกับบางชิ้นจะเป็นแบบซื้อทีเดียวสองข้างไปเลยนะ อันนี้เป็นเกราะขา ข้างเดียว อันนี้อีกข้างนึงอยู่นี่ เหมือนเกราะแขนแหละแค่เอามาติดขาเฉย อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยปิสมาเอโด ช่วงอก ตรงนี้ อ่ะเอโดเหมือนกันแต่เป็น ข้างเดียวเป็นแขน นี่ข้างหนึ่ง แล้วก็เกราะขาของเอโด แล้วก็เป็นปิสมาลาตอน ในนี้เป็นเกราะอก อันนี้เกราะแขนอ่ะอันนี้มีข้างเดียวเลยนะข้างเดียวแบบไม่มีอีกข้างอะฮะ เออ เป็นแค่แขนซ้ายแขนเดียวเลยนะเออแขนขวาไม่มีนะฮะอันนี้ แล้วก็เป็น ที่เกราะขาอีกอันหนึ่ง อ่ะอันต่อมาเป็นอาวุธเป็นปิสมาอังซัมอันนี้มีอินแคนนอนนะสามารถเอาไปทำอินแคนนอนได้ แล้วก็ดูเอล คาวัต ไอมีดอิโต้ อันนี้เหมือนมีคนเอาไปยิงโปรฟิตได้อยู่นะก็โอเคอยู่นะก็เป็นไปได้ก็แลกมาด้วยฮะ ปิสมากากอนอันนี้ก็ทำอีแคนนอนได้ ปิสมากากาต้าอันนี้สะสมอย่างเดียวเลยทำ mastery แล้วก็สะสมตัวปืนแม่งไม่ดีฮะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เป็นไปได้ก็เอาไปเก็บ mastery นะทุกชิ้นเลยแหละเออทุกชิ้นก็เก็บ mastery ให้หมด ปิสมากิรินอก กิริล็อกเออสักอย่าง ทำ MR ทุกชิ้นนะฮะปิสมาโอเบก แล้วก็ปิสมาชักหน้าอันนี้มีแคนนอนนะฮะทำมีแคนนอนก็โอเคนะ เทตรากระสุนน้อยเมาส์กลางเป็นยิงเป็นระเบิด อันนี้อะไรอะ ทวินเจมลินเจมลาย อันนี้ก็ไม่ได้แรงเออทำ MR ได้ฮะ นี่ดาบอาร์ควิง ทำ MR เหมือนกัน ปิสมามาเชเต้อันนี้ก็ทำ MR ฮะ ปิสมาเลนอ่ะยิงเป็นสองส่วนยิงเป็นระเบิดแล้วก็มีระเบิดโคติดมาด้วยอีกทีหนึ่งแล้วก็กระสุนน้อยมากยิงแรงนะแต่กระสุนน้อยเหี้ยๆก็เก็บ MR แหละ โอหมาอันนี้ใช้ได้จริงอยู่เอาไปเล่นอินฟูได้ตัวมันติดไฟฟ้ามาด้วยนะฮะ ก็เป็นทอนฟ้าที่ดีเออ อ่ะอันต่อมาเป็นอะไรเนี่ย เครดิต boost 3วัน อันนี้ซื้อถมได้นะ สมมุติเราซื้อไป 6 วันก็เครดิต boost 6 วันไปเลยเนาะ Prisma Lotus จิปอันนี้ดูไปแล้วจิปคาแวต เป็นรูปแมว จิปคูโบ แล้วก็อันนี้เป็น Prisma Shade อันนี้ไม่ใช่ skin นะ เป็นเฉดที่เป็น Prisma ก็ได้มาเหมือนกันนะฮะ อันนี้ skin นะฮะPrisma Mantis เนาะ โหมันจ้าซะเหลือเกิน นี่อะไรอะ่ะ เป็นภาพเอาไว้ติดบนยานเฉยๆ Prisma ไอไลเซกปะไลเซก ยานเริ่มต้นที่เป็น Prisma เฉยๆซิกิมิเตอร์อันนี้ยานกระเบนที่เป็น Prisma skin นะ อันนี้ก็ skin เหมือนกันฮะ ก็คือยานตอนนี้แม่ง skin หมดเลย โอเค ของที่ควรจะซื้อจริงๆนะ ผมเหมาเลยนะ อาวุธครับ อาวุธทุกชิ้นเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 อาวุธ 14 ชิ้นนะ กับเฉดครับ อันนี้คือของที่จำเป็นต้องซื้อที่เหลือแล้วแต่ศรัทธาฮะ อยากได้เกราะ อยากได้เกราะก็ซื้อไปเกราะม้าเกราะหมาเกราะ Sentinel เกราะประดับตัวเนาะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าอยากจะซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ ที่เหลือมันเป็น skin หมดเลยฮะ ที่จำเป็นจริงๆก็คือ Prisma Shade กับอาวุธทุกชิ้นเลยครับ เก็บ MR ได้เนาะ บางชิ้นทำ in canon ได้ประมาณนี้สำหรับ baro รอบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะสนับสนุนNilNekoสามารถ donate ได้นะครับผม หรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน bye.